พรรคภูมิใจไทยได้อะไรอ่ะ พรรคภูมิใจไทยบอกอ้าวแล้วพรรคภูมิใจไทยได้อะไร
อืม
พรรคภูมิใจไทยก็จะได้กระทรวงเกรด
ครับ
เอ
เหมือนเดิม
เกรด เอ เหมือนเดิมคือ
อืม
ได้กระทรวงสาธารณสุขได้กระทรวงคมนาคมเพราะอะไรเพราะเรื่องเก่ายังมีอยู่ถ้าให้คนใหม่มาเดี๋ยวมาลื้อมาค้นอะไรถ้าคนเก่าไปก็จะเก็บเรื่องให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิม
อืม อ๋อ ครับ
ถามว่าทำไมไม่เอาพรรคไม่เอานายกรัฐมนตรี เรียนให้ทราบนี้พรรคภูมิใจไทยนั่นนะท่านแกไม่ชอบกล่องหรอกครับแกชอบเงินมากกว่านะครับเงินที่สามารถไปบริหารไปจัดการหมายถึงเงินงบประมาณ
ครับ อา อาๆ
นะครับ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ดังนั้นแกไม่ได้เอาหรอกครับว่าตำแหน่งนายกนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นของพรรคเพื่อไทย โดยพรรคโดยนายกก็คือนายกตัวสูงสูง
อ๋อ ครับ
นะครับตัวสูงสูงดังนั้นสมการนี้ หนึ่ง แก้ข้าวต้มมัด
ครับ
สองมวลชนว่าอะไรไม่ได้สาม
เออ
พรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคแกนนำดังนั้นเขา ภูมิใจไทยเป็นแกนนำเขาไปร่วม ก็ไม่ใช่เขาเป็นแกนนำนี่ครับจะมาบังคับอะไรเขาได้
ครับ
สี่พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ห้า ทักษิณได้กลับบ้าน
อืม
เอาไปล่ะอ้าว
ลงล็อก
ไม่กลับได้ไงก็สองลุงเข้ามาแล้วอ่ะในสมการนี้
ครับ
และพรรคเพื่อไทยก็ยอมที่จะไปร่วมในสมการนี้ เพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ